สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู MU5702 ที่
อันนี้ต้องโควิดเนี่ย
สยามคูโบต้าบุรีรัมย์นะคะ
ต้องพี่รับรถมือไหน
นี่พาตาพายายมาอีกอย่างนะ
รับรถมือไหนค่ะ
รับรถเมื่อไหร่
โอ้ยังไม่ได้บอกอย่างกันเลย เพราะว่าบ่มีรถสิมาเมืองรถก่อน
ดี เอาเบิ่งก่อนเดี๋ยวรู้ว่าพี่ให้ได้ค่ะแป๊บนึง
จ้า
ให้ก็เอาไปเลย
ให้เราไปโลด
ชี
รอดทำไม
ค่ะ วุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่า รถเพิ่งมานะคะ โดนจองไปแล้วคันหนึ่งแล้วอีกคันหนึ่ง
ร้าน นอกความร้อนร้าน ดาว
โอเค เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวชมไปก่อนเนาะ ถึงใจพ่อตา
คนทำนา
MU5702 รุ่นนี้มีเทอร์โบด้วยนะ น่าจะเป็นเทอร์โบอยู่ที่2แรงกัน
นี้ตู้จะสงบ
เสียงเขา
ตัวรถนี่ก็ประมาณ 870,000 นะคะ
แล้วเบียร์ความเรื่องไหน
ใบดันมีดนี่ประมาณ 60,000 กว่าบาทเนาะ เพราะนี่ขายแยกอุปกรณ์นะคะนี่ โอ้ สูงใหญ่ดีเนาะ เป็นรถรุ่นสูงใหญ่นะนี่ เทียบเท่ากับ M70 เลยเด้
ได้จ้าไม่เป็นไร ได้จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราดูโดยรอบก่อนนะคะ
โอ้โห
มีเวทให้ด้วย รุ่นนี้มีเวท โอ้เขาให้เวทรุ่น50กิโลเลย อ๋อ
ทำไมกี้
ถ้าผานพวน
เออแสดงเขต
ไม่เขามาร์กไว้เฉยไม่เป็นไร ไม่ใช่รอยขีดข่วน
รอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เซลล์ของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะ อธิบายให้ตากับยายฟังหน่อย วันนี้พี่พาแกมาดูเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวไปคุยรายละเอียด เพิ่มเติม
นี่ไหนก็ว่าเขาจองแล้ว
คันนั้นจองไปแล้วเนาะ
ถ้าจองแล้วก็เหลือคันนี้ค่ะ
ค่ะ
มาวันนี้พอดีลูกค้าก็ติด แกทำตั้งแต่ต้นเดือนไว้ค่ะรถ
MU57
เอาไปเลย
เอาไปเลย
วางดาวเท่าไหร่นะนี่
ตอนพี่ว่าจะวางดาวกี่แสนนะคะพี่จำ
โอ้จำได้
500,000 กว่า
จ้ะ500,000นะเนาะ
500,000 หรือ500,000 กว่า
อ้าวดูก่อนจ้ะมันเป็นเกียร์เดินหน้า8ถอยหลัง8เนาะ จ้า
ระดาวัน เขาจองหมดแล้วเหรอ
ยังไง
อ้าวเว้นกรรมเขาจองกันหมดแล้วนะคะนี่
เดี๋ยวมาค่ะพี่เดี๋ยวมาดูรถก่อนเราจะได้เห็นตัวรถก่อน
โอ้ดีแล้วแหละเนาะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรดูก่อน
ถ้ามาไม่เจอนี่อดอีก
ใช่ใช่
อ๋อนี่สองตัวเขาเอาแล้ว
เขาเอาแล้วยายอ้าวเมื่อกี้เขาบอกเราว่าแค่ตัวเดียวเนาะ
จ้าแม่
ก็เหลือตัวนี้
ไม่หนูก็ไม่ได้ดูเลยพี่หนูก็คิดว่าเขามีแค่ทำสัญญาแค่คันเดียวไงที่ไหนได้เขาก็จอง
โอ้เขาจองเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่ต้นเดือนค่ะรถไม่มาเนาะเขาก็พอดีรถมาเขาก็
จ้าจ้าจ้า
ติดเลย หนูเข้าใจว่ามันเหลือเลยพี่แต่ก็อย่างน้อยก็มาดูก่อนค่ะพี่เดี๋ยวรถมาเรื่อยๆค่ะตอน
จ้าไม่เป็นไร พอดีอยากให้ตาแกมาดูด้วยตาแกถามว่า
ตาได้นั่งอยู่แล้ว
ผานพวนหลังไม่ได้เพราะว่ารถคันนี้มันขายแยกเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะราคาที่หนูจดให้พี่นะได้หมดนะคะพี่
นั่นแหละแต่ว่าแกดูตรงนี้ก่อนไง
อ๋อค่ะ
ว่านี่ใหญ่กว่าไอ้เก่าเรา
อ๋อ อันนี้เขาจองแต่ต้นเดือนแล้วมันเลยมาตอนสิ้นเดือนเนาะ
ค่ะรถเพิ่งมาค่ะ
มันใหญ่กว่า M50 ยายตัวเนี้ย
ใหญ่กว่าอยู่ค่ะแม่
ใหญ่กว่า เขาทำ body ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้า MU 49จะอยู่ข้างในค่ะ
คือ โอ้ค่ะ MU57 นี่มัน57แรงเต็มไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เต็มเลยใช่ไหม
ค่ะ
ติดเทอร์โบนี่คือมัน มีเฉพาะรุ่นนี้เหรอคะที่มีเทอร์โบ
ค่ะ
49มีด้วยไหม
น้ำไม่มี
ไม่มีค่ะ
49ไม่มีอ๋อ โอเคเป็นรองรับน้ำมัน B20 ด้วยนะรุ่นนี้
ใช่ค่ะ รุ่นใหม่นี่มานี่รองรับน้ำมันดี
ไปนั่งเช็คแล้วเนาะ เดินหน้า8ถอยหลัง8เป็นเกียร์ synchro shuttle เลยนี่อ้าวตาขึ้นแล้ว
เห็นแล้วดู
อ้าวดูเลย
โอเค
คนขับเล็กนิดเดียว
โอ้โหคนขับเล็กเลยรุ่นนี้ใหญ่สะใจ ขอบล้อของโอตานิ โอ้ล้อใหญ่มากอ้วนดี
ฉันว่ามันเข้านาฉันมันจะนุ่มหมดบ่ เละเละนาหมด
ฮะ มันใหญ่กว่ารุ่นเดิมแค่7แรงเองย่า
รุ่นเดิมเอาของเราอะไร
ของเรา M5000
M5,000
อันนี้มัน M57
เออ 5,000
เพียงแต่ว่า body เขาใหญ่ขึ้น
จ้ามันจะใหญ่
แล้วเขาก็ทำงานได้คล่องขึ้นเพราะเขาเดินหน้าได้คล่องเดินหลังได้คล่อง
เดี๋ยวให้ตาไปดู 49ก่อนก็ได้ค่ะข้างใน
<laughs>
ไม่พี่ไม่เอาพี่เอารุ่นนี้
อ๋อพี่ไม่เอา <laughs> พี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
พี่ไม่เอา เพราะเราเคยใช้50มาแล้วไง
อ๋อมันจะน้อย
ค่ะ เวลาดันอ่ะมันไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเขายังไม่จอดเขาจะเอาไปเลย
อยากขายค่ะพี่ทำเอาเอกสารมาก่อนเลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้เลย เดี๋ยวเช็ค พี่ดูรถก่อนนะเดี๋ยวเช็ค
โอ้สวยสวยสวย เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันนะคะเดี๋ยวเราดูตัวรถก่อน
7 หรือ6
เราเอาแค่ผาน6จ้าเพราะว่าผาน7น้องวันว่ามันถี่เกิน
เอานี่ นี่ไม่ได้ทานไม่ได้อะไรเลย
ต้องซื้อเอายาย
ป้า
ก็ตกประมาณล้านต้นๆนี่แหละได้โรตารี่ด้วย ล้านแค่60,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ได้อุปกรณ์2อย่างผานพวน6ผาน6แล้วก็ใบมีด
ลอตเตอรี่ไม่ได้เหรอ
โรตารี่ได้เป็น3อุปกรณ์ โรตารี่ราคาอยู่ที่ 75,500 เนาะ โอ้คันนี้สวยมากเลย ชอบไหมตาสวยดีนะ ล้อใหญ่มากเลยล้อขอบอะไรนี่14 28
นี่เนี่ย
F35 ล้อหน้า เป็น ขอบ 9.5 24 นะคะ สวยสวย สวยสวย คุณยายคิดหนักคุณยายบอกว่ามันคันใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่
<laughs> คุณยายบอกว่ากลัวมันไปเข้านานี่ โอ้ ตาตัวเล็กเลยนะตาขึ้นรถไปเมื่อกี้
มันใหญ่
คุณตาชอบมากเลยนะคะนี่ โอ้หน้าสวยมีเวทหน้าให้ด้วย มีเวทหลังให้ด้วยข้างละ50 กิโลเนาะ ทำมาได้ดีมากเลย สวยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังเซลล์พูดถึงเงื่อนไขและการวางเงินดาวนะคะ ใบมีด
รถน่าจะเป็นเดือนหน้านี่แหละพี่เพราะว่าอันนี้ก็คือดึงมาจากสุรินทร์แล้วค่ะคันหนึ่ง
โอ้
ก็เดี๋ยวเราทำสัญญากันก่อนค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือพี่ก็รถมาพี่ก็ค่อยจ่ายส่วนที่เหลือ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
ตอนแรกน้องเขาโทรมาแล้วบอกว่ามาดูรถพี่ พอมาถึงสงสัยคนเมื่อเช้ามั้งเห็นน้องคนนั้นก็บอกว่าเขามาดูแล้วเขาเอาเลยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ค่ะพี่มันทำสัญญาไว้ติดค้างตั้งแต่ต้นเดือนรถแลกเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็มา
MU49 ก็ไม่มีให้เลยเนาะ
มีอยู่ค่ะ4 ตัว
มีไหม ไม่เวทหลัง
อ๋อเวทข้างไม่มีค่ะ
เวทข้างไม่มีเนาะ อ๋อ โอ้โห body ใกล้กันหมดเลยนะคะเนี่ย50 MU 5018 M 6040แล้วก็ MU 49เนาะ ใกล้ๆกันหมดเลย
เดี๋ยวเชิญข้างในค่ะกินน้ำกินกาแฟก่อน
อ๋อ
จ้าก็
เราดูก่อนเนาะ